เร็วๆหน่อยสิเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก
แล้วนี่คุณหยิบงานมาครบหรือยัง
งานเนี้ยเราต้องปิดจ็อบให้ได้นะไม่งั้นเราไม่มีเงินผ่อนบ้านแน่ๆ
เอองั้นไปกันเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
ข้าวแกงไหมคะข้าวแกง
อุ๊ย เจอใครนะ
อ้าวมน
อ้าวเน็ต
นี่มันแฟนเก่าพี่นี่
<laughs> อย่าเรียกว่าแฟนเก่าเลยเรียกว่าของเก่าจะดีกว่า
ไม่เห็นจะรู้เลย ว่าตกอับถึงขนาดต้องมา ขายข้าวแกงอะ
ตั้งแต่เลิกกับพี่ไปนะดูจนลงนะแต่ว่า ก็ดูเหมาะสมกันดีอะ
เนอะพี่ ผีเน่า กับโลงผุ
เธอใจเย็นนะ
แล้วสรุปพวกคุณจะสั่งอะไรไหม
กินสิแต่ว่าเดี๋ยวฉันขอตักเองนะ
คนแบบนี้มันก็เละหมดสิคุณ
ก็แล้วจะทำไมฉันเป็นลูกค้าของแกนะ
ใจเย็นนะเดี๋ยวมีปัญหาเปล่าๆ
อุ๊ยหกอ่ะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ก็แค่หกอ่ะไม่เห็นจะเป็นไรเลย
อันนี้ดูน่ากินนะตักไปเยอะเลยเชอตักเลย
พอได้แล้วคุณก็มีแฟนใหม่แล้วเราต่างคนก็ต่างมีชีวิตของตัวเองแล้วทำไมยังต้องมาแกล้งกันอีกด้วยอ่ะ
ใครแกล้งเธอไม่ทราบฉันก็มาตักของฉันตามปกติ40 บาทใช่ไหมเดี๋ยวฉันให้100เลย เอาไป อ๋อแล้วฉันอะก็รู้จักกับเจ้าของที่เนี่ยฉันจะให้เขามาไล่พวกแกออกแล้วก็ไปขายกันที่อื่น
อ้าวคุณถ้าทำแบบเนี้ยเขาจะไปขายของที่ไหนล่ะ
ก็ถ้าไม่มีที่ขายเนี่ย ก็ไปขายที่ป่าช้าสิ
แล้วแบบเนี้ยเขาจะไปขายให้ใครล่ะ
ก็ไปขายให้สัมภเวสีพวกผียังไงล่ะ
เรารีบไปคุยธุรกิจกันดีกว่าเสียเวลามาเยอะแล้ว
อาหารเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับคนกินหรอก
นี่คุณ
ไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพวกมันอ่ะก็ได้รับผลกรรมที่พวกมันก่อกันไว้
ปิดที่ราคาเนี้ยดีมากๆเลยนะคะ
เนี่ยเราลดราคาให้คุณเป็นพิเศษเลยนะ
อ๋อบริษัทคุณก็ดูดีทำไมให้แม่ค้าขายข้าวแกงมาขายข้าวหน้าบริษัทอะคะไล่ไปเถอะค่ะเสียฮวงจุ้ยหมด
อ้าวคุณมน
คุณอ้อมคะได้ข่าวว่ามีคนจะไล่ฉันออกไปขายที่อื่นเหรอคะ
คุณอ้อมคะเนี่ยไล่มันไปเลยค่ะคุณอ้อม
เออคือว่า จะให้ฉันไล่เขาออกได้ยังไงอะคะ
ทำไมล่ะคะทำไมจะไล่มันออกไม่ได้
ก็คุณมนอะเขาเป็นเจ้าของที่ที่เราเช่าอยู่ไงคะ
ฮะ ว่าไงนะคะ
ถ้าคุณอ้อมเซ็นสัญญากับสองคนเนี้ย ฉันจะไม่ขอต่อสัญญากับคุณอ้อมนะคะแล้วคุณจะต้องไปเช่าออฟฟิศที่อื่นค่ะ
ทำไมล่ะคะคุณมน
ก็พวกเขาอะ ดูถูกแดกดันฉันไงล่ะคะ
จริงเหรอคะ ทุเรศฉันไม่ร่วมงานกับพวกคุณสองคนแล้ว
ไม่ได้นะคะคุณอ้อม ถ้าไม่ได้ร่วมงานกับคุณอะบ้านพวกเราสองคนอะต้องโดนยึดแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ครับคุณให้โอกาสเราเถอะนะครับ
มันก็เป็นเรื่องของพวกคุณสิคะ ทำตัวแบบเนี้ยใครเขาอยากร่วมงานด้วย เชิญค่ะ ออกไปจากบริษัทฉันเลยค่ะ ไปค่ะ
ประตูอยู่ทางนั้นค่ะ มาทางไหนก็กลับทางนั้นเลยค่ะ
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ